ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เห็นศิลปินขึ้นไปบนดอยอิมแพคจริงๆ เอาตัวเองขึ้นไปหาแฟนคลับจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย
สื่อให้ว่าตอนนั้นเนี่ยฉายาก็คืออ้วนร้อยเมียครับ
อย่างเงี้ยคือให้โอกาสเขาแล้วเดี๋ยววันนึงเขาจะมาเป็นสื่อที่ดีคนแบบเนี้ย
เธอมีคนเดียวบนโลก ซึ่งในคอนอันเนี้ยก็ร้องไห้ไป
สวัสดีค่ะ พีพซ์ลองติ่งวันนี้นะคะ เราอยู่กันในคอนเสิร์ตของนนท์ ธนนท์เย้ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยรบกวนให้แฟนคลับถ่ายคลิปให้เราด้วย เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกเลยไหมคะพี่เบนหรือยังไงคะ
เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งที่ 2 เพราะว่านี้เป็น EP 2 แบบ so serious จริงๆจัง
รอบที่แล้วเขาทะเยอทะยานอยู่ รอบนี้เขาจริงจังแล้ว
เฮ้ยเหมือนเรามากับแฟนคลับสองท่านเลยอ่ะวันนี้
ๆซึ่งวันนี้เราก็มีgiveaway มาแจกเหมือนกันค่ะ
ซึ่ง giveaway ที่เราเตรียมมาคืออะไรคะพี่เบน
ผู้ไปหวยค่ะ
เหมือนพี่เบนอ่ะก็ไป insert ประมาณว่านนท์ fam เนี่ยเขาก็จะอยู่กันเป็นแบบว่าครอบครัว ถ้าเป็นครอบครัวคนไทยเนี่ยแปลว่าอะไร ก็ต้องมีหวยก็เลย
ล่าสุดเห็นอันนี้มีแบบน้ำพริกแมงดา น้ำพริกนรกอะไรอย่างเงี้ย เออ เป็นแบบน้ำพริกมาแจกแล้ว เราก็เลยรู้สึกว่ามันมีคนที่unique กว่าเราแล้วแหละ
คอนเสิร์ตศิลปินไทยเดี่ยวครั้งแรกที่หนูมีโอกาสจะได้ดูเลย
คอนเสิร์ตเดี่ยวที่ Impact ครั้งแรกของนนท์
ว้าว
รู้สึกน้ำตาจะไหลเพราะว่าดูมาตั้งแต่
ไม่เชื่อค่ะ ขอดูตาหน่อย
ดูมาตั้งแต่แบบ The Voice อะ
เอาละค่ะ ก็นี่เป็นติ่งใช่ไหมแล้วก็นี่ก็แบบว่าไม่ได้รู้จักขนาดนั้นมาดูกันว่าภาพบรรยากาศหน้างานแฟนคลับ หรือว่าภาพบรรยากาศในงานเนี่ยจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยจ้า อยากทราบว่าจุดเริ่มต้นที่ทำให้พี่ชอบพี่นนท์ ธนนท์คือตอนไหน
ก็ก่อนโควิดเลยก่อนช่วงแล้วก็หยุดไปช่วงโควิดแล้วก็กลับมาอีก
เออมันไปไหนไม่ได้อะเนาะ
ใช่ก็เรารักของเราเนาะ
โอ้ตามตั้งแต่อยู่ประถมเลยครับ
จริงเหรอตอนนี้อยู่อะไร
ป.5 ตอนนี้อายุ 16 ครับ เพิ่งจบม.ปลาย ถ้าเป็นผลงานแรกนี่จาก The Mask ครับ
The Mask Singer
ครับ ตอนเป็นเป็ดน้อยครับ
น่าจะ The Voice ค่ะ
แล้ว The Voice คือถือเป็นเวทีแรกของเขาด้วยเลย
ใช่ค่ะ ใช่
ตามตั้งแต่ตอน The Voice แรก ๆ เลยฮะ ตามตั้งแต่ตอนนั้นเลย ใช่
ชอบตอนที่ร้องคาถามหานิยม ชอบมากลูกทุ่งแล้วก็ได้ทำสตริงอะไรเงี้ยก็เลยแบบชอบมาก
เริ่มรู้จักเริ่มติดตามเลยประมาณม.6 ครับด้วยตัวของเอิร์ธเองอ่ะมีเขาเป็นไอดอลเรื่องร้องเพลงด้วย เรื่องการเปลี่ยนตัวเองด้วย เราอยากดีขึ้นเหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตั้งแต่ตอนไหนใช่ไหมครับ
เอาไม้เลย
เอาไม้เลยยื่นไม้แล้ว ตั้งแต่ตอนไหนต้องถามว่าตั้งแต่ร่างไหน เพราะเราดูเขามาทุกร่าง แต่ชอบที่สุดก็คือร่างคุณเป็ด
คุณเป็ด
ใช่ The Masked Singer ชอบมากตอนความจำคือชอบแต่คือชอบแค่ตอนเด้งอย่างเดียวเลย งงว่าตอนคุณเป็ดเด้งอย่างเดียวเลย ชอบแค่ตอนนั้นเลย แล้วก็ติดตามความทะเลนมาตลอด
ตอนอกหักค่ะ ตอนอกหักค่ะ
ทำไมมันยังไง
แล้วก็ฟังเพลงนนท์ ธนนท์เพื่อตอกย้ำความรู้สึก
หลังจากที่ติดตามมาแล้วเนี่ยมีผลงานไหนของพี่นนท์ที่แบบชื่นชอบมากที่สุด
ถ้าตอนนี้เลยผมชอบรักแรก
รักแรก
รักแรก
ทำไมถึงเป็นรักแรก
โอ้ชอบ
ทำไมถึงชอบ ทำไมถึงชอบรักแรกอะไร
พูดอย่างนี้จะลำบากเอาละ จะลำบากเอา เทคนิคของเพลงอ่ะมันเยอะแล้วก็เลยรู้สึกว่าประทับชอบนี่แล้ว
แล้วพี่แล้วโลก
อันนี้ลำบากใจนิดนึง
ชอบรักแรกเหมือนกัน เนื้อหาเมโลดี้อะไรเงี้ยแบบมันนุ่มนวลแล้วมันก็น่ารัก
ดียังชอบรักแรกอยู่ดี รอดไป
ความรักกำลังก่อตัวค่ะ
ทำไมถึงเป็นเพลงนี้คะ
ก็ความรักมันกำลังก่อตัวนนท์น่ะ
เพลงทุกนาทีที่สวยงามยิ่งดู MV ยิ่งรู้สึกว่าคิดถึงเวลาที่อยู่กับครอบครัวน้ำตาจะไหลจริงๆผมอยากฟังเพลงนี้สดๆมากอันนี้ครั้งแรกที่จะได้ฟังเพลงนี้เพราะว่าคิดว่าน่าจะมีวันนี้
ฝืนตัวเองไม่เป็นค่ะ
ทำไมถึงเป็นเพลงนี้
เพราะว่านนท์ได้ร่วมเขียนด้วยร่วมเขียนเนื้อด้วยในเพลงนี้
Memory ค่ะมันมี story อยู่ในนั้นของพี่นนท์นะคะ
แนะนำเพลงทุกนาทีที่สวยงามก็ได้ค่ะ
ถ้าจะมีหนึ่งประโยคสมมุติพี่นนท์อ่ะเขาแบบดูอยู่อ่ะอยากจะบอกอะไรพี่นนท์ไหมคะ
support ตลอดไปนะคะ
พี่นนท์คือจุดมุ่งหมายของพวกเราค่ะ
ทำสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ต่อไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้จนถึงตลอดครับผม
จะคอย support ตลอดไปค่ะ
ขอบคุณพี่นนท์มากที่เป็นแรงบันดาลใจกับเด็กๆทุกคนในสมัยนี้นะครับเพราะว่ามี attitude ที่ดีเป็นตัวอย่างที่ดีของเด็ก
อยากเป็นเมียพี่ครับขอบคุณครับ รอเล่นรักครับรักครับรักครับ
ขอให้ต่อ EP 3 นะคะ
รักพี่นนท์มากๆครับแล้วก็เรามีเขาเป็นต้นแบบเราอยากจะเป็นเหมือนเขาครับ
ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนทั้งตอนอกหักแล้วก็ in love ถึงแม้ว่าจะกลับมาอกหักอีกรอบก็ยังฟังเพลงพี่นนท์เหมือนเดิมค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ อ๋อหนูมี giveaway มาให้ด้วยเผื่ออกหักแล้วถูกหวยกิน คุณพี่เอาธูปจุดไปค่ะ
โอเคค่ะ
เป็นว่าจุดเกิดถูกหวยขึ้นมา EP 3 แล้วเจอกันอีก
โอเคเจอกันบ๊ายบาย
บ๊ายบายเองด้วยชอบ วันนี้เรามา recap คอนเสิร์ตนนท์ ธนนท์กันค่ะ หลังจากที่แบบออกมาจากคอนสดๆร้อนๆเลย ประทับใจ part ไหนอะไรยังไงกันบ้างอ่ะเริ่มที่พี่เบนซ์ก่อนละกัน
โชว์แรกก่อนเลยที่เปิดตัวมาเป็นแบบเหมือน Mission The Impossible มากๆ เข้าธีมแบบ so serious อะ เปิดมาด้วยเพลงฮิต3เพลง guest แขกอาจจะมีสลับตัวจากวันแรกอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายคือแบบทั้ง4 guest อะมีที่มาที่ไปสำหรับชีวิตแล้วก็ทุกอัลบั้มของนนท์ ธนนท์มากๆอะไรเงี้ยตั้งแต่ของ Bowkylion โบกี้อะที่เป็นประทับใจเพราะว่าทั้งคู่อะจุดเริ่มต้นคล้ายๆกันคือมาจากเวทีประกวดเหมือนกันและเส้นทางมันค่อนข้างแบบคนที่ตามศิลปินทั้งคู่อะจะค่อนข้างรู้ detail ของเขาเลยรู้สึกว่าโบกี้คือ support นนท์มากๆอะไรเงี้ยตอนอยู่บนเวทีแล้วก็รู้สึกว่าเพลงโต๊ะริมอะมันมาจากเขาจริงๆมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบ detail เล็กๆน้อยๆทำให้เราประทับใจกับโชว์นี้มากๆ แล้วก็อันที่2ของเธอมีคนเดียวบนโลกอันเนี้ยแต่งโดยเติร์ด Tilly Birds รู้สึกว่ามันค่อนข้าง relate กับชีวิตมากๆซึ่งในคอนอันเนี้ยก็ร้องไห้ไปพอเราได้มาฟังคนที่มันแต่งเพลงนี้ด้วยก็คือเติร์ด Tilly Birds ที่ร้องกับนนท์อ่ะมันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าแบบความอินในเพลงมันมีมากขึ้น ก็ต่อมาของพี่หนุ่มที่บอกว่ามันเซอร์ไพรส์สุดๆอะยุคของเบนเองอะเบนไม่เคยเห็นพี่หนุ่มกรรชัยร้องเพลงแล้วเราก็ไม่เคยรับรู้มาก่อนว่าเขาคือนักร้องภาพจำแรกที่เราเห็นเขาคือนักแสดง ยุคปัจจุบันน่ะยิ่งรู้สึกว่าพี่หนุ่มภาพจำของคนคือนักข่าวที่มีความจริงจังสูงมากๆแต่พอนะวันนี้สิ่งที่เห็นคือโดนนนท์ ธนนท์ขยี้ยับ
ตัวของผู้ชายเนี่ยครับที่เป็นประเด็นเรื่องของมินิคูเปอร์กับผู้หญิงเนี่ยเขามีฉายาที่สื่อให้ด้วยครับ
ว่า
สื่อให้ว่าตอนนั้นเนี่ยฉายาก็คืออ้วนร้อยเมียครับ
มันผ่านไปแล้วไอ้เรื่องแบบนี้ให้โอกาสเขาบ้างให้โอกาสเขา คนอย่างเงี้ยคือให้โอกาสเขาแล้วเดี๋ยววันนึงเขาจะมาเป็นสื่อที่ดีคนแบบเนี้ย
ศิลปินชื่อย่อนทน ทายาทเลย
นทนที่ติดวีซ่าแล้วไปเมืองนอกไม่ได้ไง เป็นข่าวโอ้โห
สุดท้ายคือ LIPTA เปิดมาด้วยเพลงคำถามโง่ๆแล้วเราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเพลงที่มาเปิดตัว LIPTA
สบายดีไหมเจอกันที่ไหน เธอเป็นใครมากับใครหรือเปล่า
หลังจากจบอันเนี้ยมันก็จะเป็นเมดเล่เพลง3เพลงฮิตที่แบบทุกคนลุกขึ้นทั้งฮอลล์กราฟิกข้างหลังอะทุกอย่างสวยหมดเลยแล้วก็แบบภาพ improvise ในการแนะนำตัวหรือการเล่น so serious ของนนท์ทุกอย่างตั้งแต่ต้นคอนจนจบคอน
พี่เบลราคาเป็นยังไงบ้างภาพรวมของคอนนี้สำหรับพี่เบล
เอาจริงๆก็คือเราเป็นคนชอบน้องนนท์อยู่แล้วชอบอยู่แล้วแล้วพอแบบเรานี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราแบบว่าได้มาดูอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เรารู้สึกว่าเราประทับใจความเป็นเขามากๆอ่ะ
อืม
เสียงดีร้องเพลงเพราะประทับใจมีไวโอลินอยู่เต็มๆเยอะๆเลย
วินาทีที่สวยงาม
เอออันนั้นคือแบบว้าวมากรู้สึกอินเตอร์มาก
เออ ชอบเพลงเดียวกันกับหนูเลยหนูรู้สึกว่า
เออเออ
คือเพลงมันดีมากๆอยู่แล้วอะแต่พอมาเป็นเจอ production ที่มันแบบมันขั้นกว่าเข้าไปอะมันก็เลยแบบส่งมากๆแต่เพลงนี้เป็นเพลงอีกหนึ่งปักเลยว่าโอเคถ้าจะได้มาดูคอนเสิร์ตของนนท์
อืมอืม
ธนนท์เนี่ยก็อยากฟังเพลงนี้แต่ไม่คิดว่าโชว์มันจะดีขนาดนั้น
ใช่ เราเห็นเขามาตั้งแต่ The Voice อะแล้วเห็นเขาเติบโตมาเรื่อยจนถึงทุกวันนี้เราได้มานั่งอยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ
คือรู้สึกว่าแบบเหมือนเราเติบโตมากับเขาจริงๆเลย
ทั้งชีวิตหนูไปคอนมาแบบก็ค่อนข้างเยอะแต่ยังไม่มีครั้งไหนครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เห็นศิลปินขึ้นไปบนดอยอิมแพคจริงๆคือแบบนนเป็นทั้งขวัญใจปลาสวายบัตรหลุมแล้วก็เป็นทั้งขวัญใจชาวดอยเลยจริงๆที่แบบว่าเอาตัวเองขึ้นไปหาแฟนคลับจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบมิติใหม่แห่งการดูคอนเสิร์ตมากๆคือเขาพยายามเอาตัวเองไปหาแฟนคลับมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ประทับใจมากๆ คืออันเนี้ยมันจะไม่พูดไม่ได้เลย นอกจากเสียงร้องแล้ว นอกจากทีมงานเบื้องหลังแล้ว มันคือ stage ทุก stage ที่นนยืนอะเป็นเหมือนแบบบันไดเส้นทางวงการบันเทิงวงการนักร้องของนนท์คือทุกขั้นมันแบบมันคือเก็บ detail อะและยิ่งเป็นเพลงสุดท้ายก็คือเพลงพิงกับรักแรกอันเนี้ยไม่พูดถึงไม่ได้คือ stage เคนลอยตั้งแต่เวทีหลักยันกลางหอคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งที่ 2 ของนนท์ ธนนท์นะคะ So Serious จริงๆจังๆคอนเสิร์ตอยากให้มี EP 3อ่ะเพราะอยากรู้ว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปใน EP 3อ่ะมันจะเป็นอะไร ยังไงก็อยากให้เราไป รีวิวคอนเสิร์ตไหน ไปปักหมุดที่คอนเสิร์ตไหน ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกได้นะคะ แล้วก็สำหรับนนท์แฟมคนไหนเนี่ยที่ไปคอนเสิร์ตนี้แล้ว ประทับใจโชว์ไหนเพลงอะไร สามารถคอมเมนต์บอกได้ที่ใต้คอมเมนต์ค่ะ
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ อยากให้พวกเราไปลองติ่งที่ไหนก็อย่าลืมเม้นต์มานะคะ ขอบคุณค่ะ